เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าที่สดใสนะคะ ก็พบกับเราสองคนอีกแล้ว วันนี้อากาศดีไหมเมย์ดูซิ
อากาศดีมาก วันนี้อากาศประมาณ สิบห้า องศาค่ะ แล้วก็ท้องฟ้าปลอดโปร่งมากๆเลย
แดดดีมากเลยเนาะ
ค่ะ อากาศเย็นกำลังดี
ตอนนี้เนี่ยเรากำลังขับรถเข้าไป เอ่อ ไปวัดเนาะ วัดไทยที่แคน่เราก็มาถึงวัดแล้ว
ใช
วัดจะเป็นอย่างนั้น
อ๋อ นี่ค่ะ ก็จะมีเครื่องหมายอะไรนะ ธรรมจักรอยู่
ใช่
ก็
ดูเหมือนวัดไหม
ไม่เหมือนค่ะ
ไม่เหมือนเท่าไหร่เนาะ
ไม่เหมือนวัดเลยค่ะ เหมือนบ้าน แล้วก็มีภาษาไทยนิดนึง
นี่
ค่ะ อันนี้ก็ถึงแล้วเป็นวัดธัมเมทะโร
ธรรมทโล
ธรรม
วัดธรรมทโล
ธรรมทโร
จ้ะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่าข้างในวัดเป็นยังไง
อือฮึ
ไปกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ตอนนี้เราสองคนก็เข้ามาอยู่ในวัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าวัดที่นี่เป็นยังไง ไปกันเลย
ต้นอะไร
วัดที่นี่ก็เรียบๆง่ายๆนะคะ ไม่มีอะไรมาก
ค่ะ
แล้วเราก็เข้ามาถึงตัวอุโบสถแล้วค่ะ อยู่ข้างหน้านี่เอง
ไปกันเถอะ นี่ค่ะ ถึงแล้วค่ะ วัดวัดไทยที่ Canberra นะคะ
อือฮึ ก็มีพระประธานอยู่ตรงหน้า แล้วก็รอบๆก็มีภาพของพระสำคัญสำคัญที่อยู่ที่นี่ ตอนนี้ยังไงขอเราสองคน
องค์ข้างในสวย เดี๋ยวเพิ่ง
เดินดูชมรอบๆแป๊บหนึ่งนะคะ นี่มีตู้พระไตรปิฎกข้างในนี้จริงๆแล้วเงียบสงบมากเลยนะคะ ไม่ได้เสียงอะไรเลย เราขอไปกราบไหว้พระก่อนกันเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกัน